중국어 좀 할 줄 아냐? 전화 걸 사람 있나 한번 물어봐.
你好。
에이, 니하고 모르는 사람이 어디 있어, 엄마.
เอาจริงๆนะ หลังจากดู trailer จบเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า ถ้าแม่ของเราต้องไปเผชิญชีวิตในเกาหลีคนเดียวมันจะเป็นยังไงนะ มันคงตลกมากๆ ด้วยความที่หนึ่งภาษาเป็นเรื่องอุปสรรค คุณรู้ไหมโอเคซารังเฮ ก็พูดได้แค่นี้안녕하세요ก็ต้องไปอย่างนั้นนะคะ
孩子小的时候比较需要父母。
你把时间都花在他们身上，后悔吗？
คือคุณหลอกดาวมากหน้าโปสเตอร์คือคุณป้าซารังเฮ เรามีความรู้สึกว่ามันจะต้องเฮฮาปาจิงโกะอย่างเดียวแน่ๆ แต่พอเข้าไปดูแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราได้อะไรเยอะมากจากหนังเรื่องนี้อะทุกคนทั้งในเรื่องครอบครัว เรื่องคุณแม่ <laughs> คิดถึงแม่ตอนนี้บอกพี่ทูแล้วคิดถึงแม่ บอกเลยนะคะว่าสำหรับเรื่องคุณป้าซารังเฮ ถ้าเกิดใครคิดจะมาดูกับแฟนก็ได้มากับครอบครัวก็ดีจูงมือคุณแม่มาดูก็จะนั่งร้องไห้คู่กันแบบนี้ไปเลย